ดูดวงชาวราศีเมษ ดวงแปลกแรงสุด ดวงแบบนี้หาได้ยากชาวราศีเมษ ดวงงูดุบินกัด โอ้โห แรงมากก็เรียกว่าทั้งอาฆาตแค้นพยาบาท บินเข้าโผกัด นับด้วยอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาแบบนี้รวยแรง แต่ว่าแค้นแรง ใครทำกับเขาไว้บอกได้เลยกับสำหรับชาวราศีเมษ จัดหนักจัดเต็มแน่ ดวงอำนาจบารมีวาสนา เวียงมาเวียงกลับ เมื่อถึงเวลานะครับ ไม่ใช่เวลานี้ โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งการริเริ่มต้นประดิษฐ์ประดอย ในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตรับทรัพย์ ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตรับทรัพย์ ท่านจะได้ข่าวดีนกน้อยนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา จัดหนักจัดเต็มด้วยบุญบารมีวาสนา ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน การตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ในหัวมีแต่เรื่องเงิน ในมือจับเงินไว้ ในเท้าเหยียบเงิน อดทนอดกลั้น กระวนกระวายกระสับกระส่าย จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณี การริเริ่มต้นตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา สามเหรียญตกตำแหน่งดวงชะตาท่าน นะผม ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดัก ใครบางคนที่เขามาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเล่ห์เพทุบายชิงไหวชิงพริบ จะพังพินาศ ดวงงู บินเข้ากัด นะครับ กัดคอมันเลย เอาให้มันหนักหน่วง เอาให้มันเจ็บปวดรวดร้าว เล่นกับใครไม่เล่น เล่นกับชาวราศีเมษ ครับ ชาวราศีเมษดวงแรง อาฆาตแรง โกรธแรง เกลียดแรง พยาบาทแรง เหยียบย่ำให้มันจมดิน ครับ เอาให้มันต้อยต่ำตกต่ำเบี้ยดิน อย่าหาทำกับคนชาวราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษได้รับถ้วยทองได้รับโอกาสทองโอกาสบุญกุศลวาสนาได้เข้ามาจัดหนักจัดเต็ม เป็นเศรษฐีเงินล้าน ท่านจะรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง อัศวินถือถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตา จิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จมาสู่ตัวท่าน นับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาจะทำให้มนต์เสน่ห์มนต์จันทราท่านเกิดขึ้น คนแบบนี้เสน่ห์แรง ไปไหนใครก็หลง ใครก็เมตตา ใครก็เอ็นดู สาลิกาลิ้นทอง พูดไปนับสาวรักสาวหลง นะผม ปู่ฤาษีนำพาซึ่งตะเกียงทองส่องแสงตะวันให้แก่ท่าน นะครับอัศวินถือเหรียญ นำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้าน อัศวินถือดาบจัดแจงจัดหนักจัดเต็มเตรียมตัวเป็นอภิมหาเศรษฐี จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินฟ้าผ่าลงมา The Tower ทะเลาะวิวาทกันพังยับ นะครับพังยับ ยับยับย่อย นะครับเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานจะติดเกิดขึ้นทำตามแบบแผนตุลาการ ดวงแบบนี้ไม่ธรรมดา ท่านจะลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี จัดหนักจัดเต็มอัศวินถือถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภ นะครับผมถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน พระราชาส่งถ้วยทองมาให้แปลว่าดวงชะตาของท่านเปิด นะผมไพ่บ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านเตรียมตัวเป็นเศรษฐีทุ่งข้าวจะเหลืองอลามหานคู่เกิดความแช่มชื่น นะหัวใจพองโตดวงแบบนี้รวย นะผมมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายเป็นเศรษฐีเงินล้านการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา จะทำอะไรก็รับทรัพย์ เหรียญใหญ่เบอร์เริ่มรอท่านอยู่แล้วเตรียมตัวครับอภิมหาเศรษฐีท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา ครับมันจะทำอะไรจะเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนได้ยากดวงแบบนี้เปลี่ยนได้ยากแต่ว่า ครับมันอาฆาตแค้นนี่สิมันจะเปลี่ยนทันที เพราะว่าท่านเป็นงูที่ดุที่บินกัด ครับผมนะครับด้วยอำนาจบารมีวาสนานะครับท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะครับผมท่านจะได้เจอกับผู้คนมากมายหลากหลายอาชีพเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาและตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งรวยยิ่งให้ยิ่งประสบความสำเร็จยิ่งให้ยิ่งนะครับรับทรัพย์รวยโชคให้ท่านมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่าเลี้ยวหลังหันกลับมาดวงชะตาจะเปิด นะครับผมครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายชะตาชีวิตรับทรัพย์ จะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงแบบนี้เป็นดวงเศรษฐีราชสีห์มานอนซบตักก็ขนมันบุญมาก บุญมากบารมีวาสนาจัดหนักจัดเต็ม นะผมกระวนกระวายนอนไม่หลับกระสับกระส่ายครับแต่ว่าไม่ต้องกลัว เพราะว่าเทพเทวดาฟ้าดินท่านช่วยท่านอยู่ อัศวินถือดาบประหัตประหารขี่ม้า นะครับปราบศัตรูหมู่มาร นะครับต่อให้แม้ท่านจะเบื่อหน่ายสู้ไม่ไหวแต่ว่าท่านก็จะรวย นะครับผมดวงชะตาของท่านแปลกและดุและดัง นะครับผมอำนาจบารมีวาสนานะครับแต่ยังไงก็ต้องปกปิดซ่อนเร้นนะครับเก่งไม่กลัว นะครับกลัวไม่เก่งนะครับกลัวเลิกทำกลางคันนะครับผม นะครับคนเก่ง นะครับผมก็เหมือนกับกระต่ายกับเต่าครับ นะครับกระต่ายมุ่งมั่น นะครับเต่ามุ่งมั่น นะครับแต่กระต่ายเลิกก่อนจบกัน ดวงบุญกุศลวาสนาได้รับถ้วยทองถ้วยใหญ่ถ้วยเบอร์เริ่มเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม นะครับท่านจะลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ดวงแบบนี้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นเศรษฐี นะครับจะรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงปังปังปังประสบความสำเร็จ นะครับผม The World เกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวได้เลยโอกาสทองเข้ามาไม่ขาดสาย เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูจนประสบความสำเร็จได้รับทรัพย์รวยโชค นะผมซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาแล้วบุญกุศลอันยิ่งใหญ่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน The Star บังเกิดแสงสว่างมนจันทามนจันเพนจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะได้รับทรัพย์รวยโชค ถึงเวลาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาเปิด นะครับวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะฉะนั้นท่านเลือกในสิ่งทางที่ถูก นะครับผมเอมมาโลความเร่าร้อน นะครับดวงชะตาท่านเร่าร้อนนะครับชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษเร่าร้อนดวงแปลกแรงสุด ดวงงูบินกัดครับบอกได้เลยว่าอย่างแรง นะครับแต่ตกตำแหน่งครอบครัวนะครับทำอะไรก็ต้องเข้ากงสีหมดเข้าเงินครอบครัวหมด นะครับผมทำอะไรมีเงินเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายให้กับครอบครัว แต่ว่าถ้าท่านเหลือกินเหลือใช้มากกว่าครอบครัวแล้วท่านจะรวยเป็นเศรษฐีครับ ครับโชคชะตาดวงแปลกดวงแรงเกิดขึ้นในโชคชะตาและโชคลาภล่ะ โชคลาภตกตำแหน่งนะครับผมให้ปกปิดซ่อนเร้นอย่าพูดมาก อย่าพูดเยอะเหมือนเลขเล่นหลุดเล่นลอยอะครับท่านเคยเจอไหมมีคนบอกเลขมาพอพูดออกไปเลขหายหมด นะครับเพราะฉะนั้นห้ามพูด นะครับให้เงียบๆไว้จะมีโชคลาภ นะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ใครยังไม่เข้ากลุ่มนะครับราศีเมษเข้ากลุ่มราศีเมษนะครับ สวัสดีครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ ครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับสุขสมสมหวังดังใจหมายสวัสดีครับ